เครื่องซักผ้ามันดิ อ่ะ
แม่น
ครับสวัสดีครับนี่จะมาครับวันนี้พามาดู อาการฟ้าผ่านะครับลงไฟฟ้าที่บ้านนะครับ อ่ะบ้านลำภูพานนะครับตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายผ่านู้นนะสายไฟแรงสูงไกลๆนู้นนะ ทางนู้นนะลงแรงนะครับ แล้วก็มาลงที่ตัวบ้าน
อืมว่ามันลงพุ่นล่ะเฮือนอีแม่ฮันไปเบิ่งอีแม่อีแม่หันแอร์หันตัดลงกับหม้อง
อืม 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 อ่ะนี่
แต่บ่รู้ว่าอั่น
ฟ้าลง
แต่บ่รู้ว่ามันสิลงบ่บ่ฮู้บ่ตัดบ่เจ็ดปีแล้วมันตัดลงบ่
อืมนี่ระเบิดแล้วก็ เสา ตรงนี้นะครับ ปูนตรงนี้ระเบิดนะครับ นี่ ตู้เย็นนี่ สายนิวตันนี่ละลายออกมาเลยนะครับ สายเอ็นนี่ละลายออกมาเลย
อืม คือกันเครื่องซักผ้ากันคือกัน
อืม
เนี่ยปลั๊กตัวนี้อยู่พี่ตอนนะ
อืม แล้วก็นี่เอาเดี๋ยวเครื่องซักผ้าก่อน เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้ากำลังซักอยู่ด้วยนะครับ
เออแม่น
นี่ก็ระเบิดออกเลยนะครับเนี่ย นี่นะ ซักแล้วไม่ได้ถอดปลั๊กเนาะหรือว่ากำลังซักอยู่
บ่บ่ได้ซักอยู่ซักแล้วบ่ได้ถอดปลั๊ก
อ๋อซักแล้วไม่ได้ถอดปลั๊กนะครับ
อืม
นะเป็นไปได้ไม่ได้ใช้ก็พยายามถอดปลั๊กนะครับ
อืม
นี่ แอล จี เนาะ
อืม แล้วมันเรียนจ้ะ
อันนี้รอยปลั๊ก
มันลง
นะครับ มีรอยดำๆอยู่
อ๋อ
ปลั๊กตัวใดเนี่ย
ปักดูพุ่น
อ๋อปลั๊กปลั๊กตรงโน้นนะครับ
ห้อยอยู่หั่น อืม
ตรงด้านหน้าอ่ะตอนนี้ก็กระจายเลยนะครับ
แมน แมนโอ้ยลงคักนะว่ะ
โอ้ โอ้ลงยังแห้งเลยตัวนี้
แมน
เสร็จแล้วแผงไฟนะ
อืมอันนี้อันนี้อันนี้ก็ลงเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
อ๋อ
ตัวนี้หันโตใส่กับปลั๊กตัวนี้แล้วลงพุ้น
อ๋อนี่ปลั๊กนี่ลง
แมน
อ่ะ
นะ
ลงทั้งบ้าน
หวนเป็นหยังว่าบ่ได้เสียบปลั๊ก
อ่ะหลอดไฟนี้ก็ระเบิดนะครับ
อืมเพราะว่าบ่ได้
อ่ะปัญหานะครับ
เออ
ตามหลักถ้าขนาดนี้ฟิวส์มันต้องขาดนะครับอันนี้ใช้สายไฟแล้วนะครับไม่ขาดนะครับ
อืม
นี่สายเอ็นนะฮะ
บ่พวกค่อยมาสับลง
อ่า หมดแล้วตามหลักมันต้องคาดเดี๋ยว
อืมบ่ค้ามันบ่
อ่าเอามาคาดแล้ว
บ่ค้าตัวมันลงทุน
อ่าเดี๋ยวดูฟิวส์กัน
เอาลงแล้ว
ฟิวส์ไม่ต้องห่วงนะครับละลายนะครับ นี่ไหม้นะครับ
มันลงฮอดพี่บ่
อ่าลงหมดแล้ว
อืม
ฟิวส์ spark
ดีตัวมันเฮาอยู่บ้านซื่อๆ
อ่า
คันเฮาบ่อยู่บ้านมันไหม้พุ่นบ่คือออก้ข้าวน่ะ
โอ นี่แหละที่ว่าฟ้าผ่าแล้วไฟไหม้บ้านนะ
อืม บ่คันมันพาโดยตรงนี้มุ่นเบิดทั้งหลังคา
เออแมน
นี่แสงมันฟาดมาซื่อ
เออนี่แค่หางมันนะ
ๆเออมันมันแบบ แสงมันฟาดมาซื่อๆคันมันมันลงโดยตรงนี้
อ๋อถอดเอาไว้กันแล้วกัน
มุ่น
เดี๋ยววัดดูสายลายกันเดี๋ยววัด
เจ้าไปซื้อเครื่องมันค่อยได้บ่
เฮ้ย
เออบ่ค่อยบ่รู้ว่า
อันนี้ลายลายมาอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องใส่แผงใหม่เป็นแบบมี safety cut ตัดนะครับเบรกเกอร์ธรรมดา
อ๋อ
ลายมาอยู่นะครับ เดี๋ยววัดวนดูอีกที
แล้วบัดนี้อันอันซื้อมันแสงลงโดยตรงนี้
อ่ะ ก็ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดนี้มีเป็นกันดูดนะครับแล้วก็มีแท่งกาวโหลดด้วยนะตอกแท่งกาวโหลดด้วยไฟที่แตกอยู่นี่นะครับ
เอ้ย มันแสงมันฟาด แสงมันมาซื้อว่ากับพ่อปะขี้อยู่จะมันซื้อเตาแก๊สนะ
อ่ะอันนี้ก็รอยระเบิดนะครับออกจากตัวนี้
อืม เบิ้ลขึ้นป้อปัดหนึงมันห้อยอยู่นี่
อ๋อปลั๊กอยู่นี้ระเบิดปลั๊กแล้วทะลุออกนี่เนาะ
อืม เออนะ
อืมออกมานี่เลย โอ้ รุนแรงมากนะครับ
เซฟตี้นี่ก้อนมือหน้าเดี๋ยวค่อยที่มาเดินสายไฟให้
อืม แมน ตู้เย็นใหม่ชาร์ป ไม่รอดครับ
ไม่ว่ามัน
เบิกของกันนะครับ ปัญหาคือตัวนี้ฟ้าผ่าช็อตแล้วมันไม่ตัดนะครับ ฟิวก็จ้ำสายไฟก็เลยมีปัญหา โอเคครับตัวนี้ก็ไปเบิก ตู้คอน sumer มานะครับตัวนี้ เป็น high-end นะฮะ มีกันดูดนะครับ แต่ main มันไม่มีสามสองเนาะมีสามไม่เป็นไรใช้ลูกย่อยเอานะครับมีกันดูด แล้วก็ปลั๊กมีกาวคู่สามชุดนะครับบล็อกลอยฝาสามช่อง สวิตช์หนึ่งตัวฝาหนึ่งช่อง ผ้าเทป สาม เอ็ม หนึ่งม้วน แล้วก็แท่งกาวโหลดที่มีในแถวนี้บ้านลำพูพานนะครับมี เมตรแปดสิบนะครับ แล้วก็สายกราวนะครับ กราวจริงๆมันต้องเป็นสายสิบเนาะดีที่ร้านเขามีสายหกนะครับ หกก็โอเคนี่ก็ไม่ใส่นะครับหก แล้วก็โคมไฟ แอล อี ดี สิบแปดวัตต์ชุดหนึ่งนะครับ ก็จะมาใส่ โอเคก็เดี๋ยวจะ เปลี่ยนตรงนี้ อ่ะตอนนี้ก็อ่ะแคมหัวใจนะครับตรงนี้จะตอกด้านล่างนะครับ ใต้พื้นนั่นแหละ โอเค มาดูตู้กัน มีปลั๊กด้วยรุ่นนี้โอเค อ่ะนี่ก็จะมีลูกย่อยนะครับ อ่ะยี่สิบ C สี่ยี่สิบก็คือยี่สิบแอมป์นะครับแล้วก็สามสิบสองแอมป์ ก็จะใช้ยี่สิบแอมป์นี่แหละเป็นหลัก ตอนนี้ main หกสิบสามตอนนี้มีปลั๊ก test ด้วยนะครับ มีกันดูด test ตรงนี้ด้วย โอเคเดี๋ยวขอประกอบติดตั้งกันนะครับ แล้วค่อยว่ากัน ถ่ายคร่าวๆนะครับ เดี๋ยววัดโวลต์ก่อน
มาดับปุ๊บลงแม่ว่านะมันก็คันเอาคือค่อยดีละ
อ่า
ของมันก็ได้
วัดโวลต์นะครับ โอเคมาสองร้อยสามสิบเจ็ดโวลต์นะครับ เมื่อกี้ลองวัดลายแล้วนะครับลายอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวต้องวัดก่อนนะ N นะครับ ลายอยู่ฝั่งขวานะครับเดี๋ยวต้องเอาเทป mark ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะสลับผิด เพราะเดี๋ยวต้องถอดไฟ ใช้สว่านมากิต้านี่นะไร้สายนะครับเจาะยึดต่างๆนานา อืม
ต้นมาแล้วบอก
โอเคนี่ก็ mark ผ้าเทปไว้นะครับนี่สายลายนะครับเดี๋ยวก็ พันเทปนะครับ โอเคเดี๋ยวเขาประกอบติดตั้งนะครับ ไม่สะดวก อ่ะโอเคครับนี่ก็มีติดตั้งไปแล้วนะครับ ตัวนี้ main นะครับ L ก็นี่นะฮะลายนะครับ เส้นที่วัดมีไฟเข้านี่นะ N ก็นี่ N N เข้าอ่าบาร์กาวก่อนนะครับกาวอยู่นี่ ใส่กาวนี่ลงลงลงล่างนะครับกาว อันนี้ครอบ neutral neutral สายสิบไม่มีมีสายหกก็ใส่หกสองเส้น เข้ามาเข้า N นะครับ ตัวนี้เปิดนี่ตัวนี้กด test นี่นะครับตัวนี้ อ่ากด test กด reset นะครับ R ตัวนี้ไม่งั้นจะผลักไม่ขึ้นนะอย่างนี้นะ รุ่นนี้ ต้องกด reset ทุกครั้งนะครับอ่า reset แล้วก็ผลักขึ้น โอเคแล้วก็เปิด main ย่อยหนึ่ง main ก็คือเส้นนี้ นี่ลายนะครับ เช็คแล้วเช็คทุกครั้งนะครับนี่ ลาย ลายถูกต้องนะครับเดี๋ยวไปตัด N นะครับ โอเค ลายนะครับปิดเบรกเกอร์ไอ้ลูกสะกิดนะครับ โอเคไม่มีไฟ อ่ะเรียบร้อยครับก็เหลือติดสวิตช์ปลั๊กอีกทีหนึ่ง โอเคครับนี่ก็เข้าฝานะครับ ติดเพจนะครับ Lighting สายกาวก็ใช้กิฟ สี่สองนะครับตอก ก็เรียบร้อย ก็เหลือติดปลั๊ก ตรงจุดที่ต้องการจะใช้นะครับ โอเคขอลุยต่อกัน โอเคครับนี่ก็เปลี่ยนหลอดไฟแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ติดสวิตช์ตัวนี้ ใส่หลอดไฟหลอดนี้นะครับ ขาดนะครับหลอดนี้ขาด
ก็บ่ใส่
ตัวนี้ก็สวิตช์นี้ สวิตช์นี้นะครับ แอล อี ดี สิบแปด วัตต์นะครับ ทีนี้ก็ใส่ปลั๊ก เดินสายปลั๊กใช้ชั่วคราวไปก่อนนะครับไฟน้ำขาด ทีวีก็พัง receiver ก็น่าจะพัง โอเค ก็ติดตั้งคู่คอน sumer แล้วก็ตอกใส่กาวนะครับกาวโหลดตอกไปแล้วนะครับ โอเคอันนี้ก็ใช้แค่หนึ่ง channel ก็เหลือว่างอีกสามอีกสามนะครับลูกสกิต
เอามากระดามาหาเจ้า
โอเคยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ
โอ้คุณ โอ้ยลูกใหญ่